วันนี้จะมารีวิวกระเป๋านะ ที่ติดข้าง Royal Enfield ด้านหลังเนี่ย ที่หลายๆคนถามว่าผมไปได้กระเป๋าไงมาก็บอกว่าได้มาจากคนในเว็บนี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้กระเป๋าใบเนี้ย มันเป็นยังไงมั่งเนี่ย ก็ดูจากรูปทรงนะ จากที่ผมดูภายนอกรวมๆแล้วนะ มันก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่ว่าบอกไว้เลยว่ากระเป๋าใบนี้ไม่ใช่หนังแท้นะ เป็นหนัง พี วี ซี นะ ซึ่งความสวยงามความหรูหราฮารูฮาราเนี่ย มันสู้หนังแท้ไม่ได้แน่นอน แต่เรื่องความทนทนแล้วก็ความคุ้มค่าผมคิดว่ามันโอเค จากที่เคยประสบการณ์ที่เคยใช้กระเป๋าหนังแท้ๆเลยนะครับ ที่เคยใช้มา เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่ะเราก็มาดูใกล้ๆนะครับ ว่ากระเป๋าใบนี้มันเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์ที่เราใช้อ่าที่ได้รับมานะ มันเป็นหนัง พี วี ซี นะครับ ไม่ใช่หนังแท้ ตรงโลโก้ตรงนี้จะเป็นหนังอ่าไม่ใช่หนัง เขาเรียกว่าเป็นผ้าปักเอา ใช้การปัก ต่อไปผมว่าต้องมีแน่เลยคือเปื้อนแน่ๆนอน เพราะว่ามันเป็นพื้นขาวตัวหนังสือต่อไปการชำรุดตรงนี้ผมว่าน่าจะไปก่อนเขาเลย หมุดเป็นหมุดทองเหลือง ทองเหลืองนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังตรงเนี้ยเขาจะมีรูให้เราสองรู เขาทำมาให้นะครับ งานเย็บก็โอเคอยู่ ดูท่าทางแข็งแรง จะมีสายเส้นนี้มาให้เราสี่เส้นนะครับตอนหนึ่งกระเป๋า เราไปสอดสายเข้ามาตั้งนี้ สี่เส้นนะครับ สอด สอดเข้ามา เป็นการสอด สอดเพื่ออะไรครับ เพื่อไว้รัดกับในตัวรถเรา ตัวรถ สอดมา นี่นะครับ ตอนนี้เราจะไปดูภายในกัน กระเป๋าที่นี้เราเห็นตรงนี้มันคือเป็นเข็มขัด แต่มันเป็นเข็มขัดที่เป็นเข็มขัดหลอก หลอกนะครับ หลอก เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้ใช้ในการรัด รัดอะไรเลย อุปกรณ์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นคลิปตัวนี้ เป็นพลาสติกธรรมดาเนี่ย ผมว่าต่อไปมีหัก มีหักแน่นอน แล้วก็ที่เพื่อนผมเคยใช้กระเป๋ารุ่นนี้นะครับ เวลาขี่รถด้วยความเร็วสูงแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะหลุดรอบเอง มันจะหลุดออกมา มีการบีบเบาๆครับ บีบเบาๆหลุด ให้ดูจุดนี้ แต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ ถ้าเราไม่ เราไม่ยัดของจนแบบว่ามัน มันตึงมาก มันก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องการหลุด กระเป๋ารุ่นนี้ได้ปรับปรุงเรื่องนี้ เรื่องคลิป คลิปตัวนี้ แต่มันสะดวกสบายนะครับ ในการที่ว่าเราเปิดแล้วปิด ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องมายุ่งเลย ตอนนี้เราจะมาดูภายในของกระเป๋าใบนี้ครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง จะมีหูเพื่อไว้รักษาทรงกระเป๋าเวลาเราปิดลงอย่างนี้ ตัวนี้มันจะมาอยู่อย่างนี้ทำให้กระเป๋าไม่เสียทรง เปิดได้ ด้านในก็เป็นโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีรูระบายอะไรทั้งสิ้น ถ้าน้ำเข้าผมคิดว่ามันก็คงเต็มกระเป๋านี่แหละ แล้วค่อยๆไหลออกไปตามซอกเนี่ยแหละ แต่ถ้าเขาเย็บมาดีทากาวมาดี น้ำก็คงอยู่ภายในนี้แหละ ดูปริมาณในการใส่แล้วผมว่ามันอยู่ประมาณสักหนึ่งลิตรนะ ประมาณเออน่าจะเกินประมาณสองลิตรได้ ลิตรลิตรไม่เกินสองลิตรหรอก เรียนเบียร์ได้เบียร์หรือก็หรือเบียร์กระป๋องอะผมว่านับนะหนึ่งสองสามได้ประมาณหกหกประมาณหกกระป๋องอะใส่เบียร์นะ ถ้าคนชอบดื่ม แต่ว่า ผมว่าน้อยคนนะที่ว่าจะเอามาใส่ของอะไรที่มันมีค่าอะไรพวกนี้มันคงไม่มีอะสมมติเป็นของที่ว่าหยิบง่าย ไม่กลัวหายแล้วเอามาใส่ไปข้างในนี้ได้ เดี๋ยวหลังจากที่เรารีวิวตัวนี้แล้วเนี่ย จะไปสาธิตวิธีใส่วิธีใส่กับรถให้ดูนะครับ ว่าใส่กันยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ ตอนนี้เราจะมาสาธิตกันในการใส่ดูนะครับ กระเป๋ารุ่นนี้นะครับ ที่เราจะใส่ รุ่นนี้เวลาใส่นะครับ ให้ใส่ด้านล่างก่อน จากที่ประสบการณ์นะ ตอนแรกมาผมไม่รู้ใส่ไงหรอก ไปใส่ข้างบนก่อน แล้วมันจะใส่ข้างล่างไม่ได้กระเป๋าแต่ละรุ่น แต่ละรุ่น แต่ละยี่ห้อ วิธีการใส่ก็ยังไม่เหมือนกันนะครับ ต้องมา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดีย ต้องมาทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็แล้วก็ใส่ใส่ใส่กันเองนะครับ เราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองว่าทำยังไง แต่รุ่นเนี้ยที่ผมทำน่ะ ตอนแรกผมไปใส่ข้างบน มันจะใส่ข้างล่างไม่ได้ ยิ่งใช้ cable tie รัดแล้วเนี่ย กระเป๋าจะอยู่อย่างนี้เลย สูงอย่างนี้เลยมันคือมันความสวยงามไม่มี แต่ความแข็งแรงสุดยอด ซึ่งใช้สายหนัง กระเป๋าดีไหม อยู่ในทรงที่ดี แต่ว่าไม่แข็งแรงเท่า cable tie อ่าข้อที่ควรระวังข้อหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครเอารุ่นใส่อย่าให้มันมาอยู่ติดนี่นะครับ ให้มันอยู่ติดกระเป๋านะครับ ไม่งั้นคุณจะมีปัญหาแน่นอนเรื่องสีถลอก เพราะตัวโลหะเนี่ยมันยังไปกระทบกับอ่าเส้นเส้นข้างล่าง ดึงไปเลยครับ ดึงไปเลยไม่ต้องกลัวมัน ดึงไปเลย ดึงไปเลย การเสร็จเก็บสายปลายสายแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคเทคนิคมันเลยนะครับว่าจะเก็บกันยังไง ผมก็ยังเก็บหลบใต้นี้ ใต้นี้ หรือว่าปล่อยมันก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกปล่อยมันก็ได้หรือจะเก็บก็ได้ แต่ว่าพยายามดึงให้ให้ตัวโลหะตัวเนี้ยอยู่ชิดกระเป๋านะครับอย่าไปชิดตัวตัวที่เป็นเหล็กเด็ดขาดเลยครับ มันขยับได้ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยในการติดตั้งง่ายไวแล้วก็ คิดว่าทนทานนะ ถ้าคุณไม่ซัดสักสองร้อยอ่ะถ้าคุณขี่วิสัยของคนที่ขี่อ่ะมันคงไม่ปลิวหรอกแล้วแข็งแรงมากกระเป๋าใบนี้บอกเลยว่ามันรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณสัก ไม่เกิน เจ็ดแปด กิโลนะจะใส่ของหนักมาก เพราะมันเป็นแค่หนังธรรมดาที่มาผูกไว้เป็นหนัง พี วี ซี แล้วไม่ใช่หนังแท้ด้วยความทนทนมันคงมันคงจะสู้หนังแท้ไม่ได้ครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อน โอเคนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปสุดท้ายให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ข้างที่ผมใส่ไปแล้วอันนี้คือมาเริ่มใส่ให้ดูว่าวิธีการใส่ใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันสุดท้ายครับว่าเราเป็นยังไงบ้างกับกระเป๋าใบนี้ สุดท้ายแล้วที่ผมรีวิวกระเป๋ามาทั้งหมดก็สุดแท้แต่เพื่อนๆนะครับว่าจะชอบหนังแบบไหนหนัง พี วี ซี แบบนี้หรือว่าหนังแท้ ตามกำลังทรัพย์นะครับถ้าเป็นหนัง พี วี ซี ก็ราคาถูกลงมาหน่อยแต่ถ้าเป็นหนังแท้ ก็แพงขึ้นไปนิดนึงแต่ว่ามันได้ความสวยงามความเขาเรียกว่าอะไรอะ คนละแบบกันอะ คือจะดูดีกว่า สุดท้ายก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกกันยังไงนะครับว่าจะเอากระหนังแท้หรือหนัง พี วี ซี แบบนี้แล้วแต่เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกด subscribe ข้างล่างให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของเราที่เราจะทำมาให้เพื่อนๆนะเป็นขวัญและกำลังใจให้หน่อยนะครับช่วย subscribe นิดนึงครับข้างล่าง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 ตรงนี้นะครับช่วยหน่อยนะครับ แล้วเจอกัน